กลิ่นอะไรเหม็นๆเนี่ยเข้ามาในรถเนี่ย เหม็นมากเลยอ่ะ
ควันรถอะสิแต่มันเข้าตามขอบประตูแน่เลยเนี่ย มันมีกลิ่นกันนะเนี่ย เดี๋ยวใครที่มีปัญหาแบบเดียวกับผมนะ เดี๋ยวจะพาไปแก้ไขกันนะครับผมนะว่าจะทำยังไงนะถึงจะไม่มีกลิ่นเข้ารถนะครับผมไป
นี่เลยครับได้มาแล้วก็เป็นยางลดเสียงกันกลิ่นกันลมเข้ารถนะครับผมชุดนี้นะผมนะเนี่ยแถมผ้าเช็ดมาให้ด้วยนะครับแล้วก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เป็นยางนวมครับผมนะแล้วก็มีกาว 3M ติดมาให้เราเรียบร้อยเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปติดกันเลย อันดับแรกก็แกะผ้าที่ให้มานะครับในซองนี้ก็คือจะเป็นผ้าชุบแอลกอฮอล์นะครับผมจะมีกลิ่นเหม็นเลยนะ <laughs> อย่าไปดมโคตรเหม็นเลย <laughs> แล้วก็เช็ดตามขอบรถได้เลยนะครับตรงข้ามกับประตูรถเรานะครับโอ้ออกดีมากๆแต่ว่าระวังนะครับจะกัดสีเอานะครับผมแกะกาว 3M ออกแล้วก็ไล่ติดขอบตามขอบรถได้เลยนะครับผมตรงข้ามกับประตูรถเรานะครับผมติดเองง่ายๆนะครับแค่10 นาทีก็เสร็จแล้วนะบานหนึ่งนะติดง่ายๆนะไล่ติดเข้าไปให้ทั่วเลยครับผมง่ายๆแบบนี้เลยนี่ฮะหลังจากติดเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้ <laughs> อาจจะเบี้ยวนิดหน่อย <laughs> มือไม่นิ่งเลยนะผมนะอ่ะเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเราจะไป test กันครับไปฟังเสียงกันได้เลยครับผม
Test test นะฮะ อันนี้คือเสียงลมเนาะ ไม่มีกลิ่นน้ำมันเข้ารถเลยนะ เฮ้ย มันใช้ได้เลยนะ เออว่ะมันใช้ได้จริง นะชุดนี้นะยางกันเสียงกันลมนะกันกลิ่นพวกนี้นะ จัดเลยนะ ก็หลังจากที่ทดสอบ มาแล้วขับมาแล้วเสียงลดลงจริงๆแล้วก็ กลิ่นไม่มีเข้าภายในรถเลยครับผมนะเยี่ยมใช้ได้